เกศฤดีซีฟู้ดปะโทเนี่ยนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับผม
อ่าปูมันปูกระเทยจะโลละสามร้อยห้าสิบอันนี้จะสี่ร้อย
ครับ
ว่าเอามานี่เอามานี่ อืม รสชาติแซ่บมาก ดูฟังเสียง นี่ นี่ เนื้อปลากระพงหวานมาก กรอบ อร่อย
อืม
ปลามันสดอ่ะ
อืม
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
วัด
วัดขุนสมุทร
ขุน สมุทร
We rise like tall buildings as the chemicals they take.
ก็เหลือแต่วัดที่เผชิญอยู่กับ น้ำทะเลนะครับผม
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
ซากวาฬบูเบล่าครับ อืม
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
คาราเมล มัคคิอาโต้มัคคิอาโต้
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
ก่อนไปวัดนะคะทุกคนเราขอแวะทานอาหารก่อนเห็นเขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
ถึงร้านแล้วครับเกศฤดีซีฟู้ดปะโทเนี่ยนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับผม โลอะไรครับผม
อ่าปูมันปูกระเทยจะโลละสามร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ
อ่าเดียวกัน อันนี้ปูเนื้อจะมี ราคาขึ้นลงนะคะอันนี้อันนี้จะสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนี้
ครับ ครับผม
อันนี้ปูไข่ อ่าไซส์เจ็ดตัวโล โลละห้าร้อยไซส์หกตัวโล โลละหกร้อยสี่ถึงห้าตัวโลโลละเจ็ดร้อยค่ะ
กินหมึกไข่ละเอาหมึกไข่มานึ่งมะนาวค่ะกี่อย่างแล้วนะที่สั่งไปแต่กิน
มีปลากะพงทอดน้ำปลา หมึกไข่นึ่งมะนาว ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ปูไข่ดองค่ะ แล้วก็ข้าวผัดปูปลา
โอเค
เอาละ
ครับ
น้ำอะไรดีคะ
ลูกกินไม่ถึงหรอกเอามานี่เอามานี่ เอามานี่ปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะคะทุกคนเนี่ย เราจะกินได้ทั้งตัวเลย จะบอกว่า ไม่ได้กินนานมาก ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ อือหือ อร่อย รสชาติผัดผงกะหรี่เขาโอเค กลางๆ อร่อยมาก อ่าใส่อีกแล้ว อืม อืม ก้อน อืม มันอะฟินอะ อร่อย ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะทุกคน
ดูความกรอบ
ดูฟังเสียง นี่ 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 ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม นี่ปลากระพงทอดน้ำปลา อืม เนื้อปลากระพงหวานมาก กรอบ อร่อย
อืม
ปลามันสดอ่ะ
อืม
ทุกคน หมึกไข่นึ่งมะนาว หม้อใหญ่มาก ราคาไม่แพงอ่ะ สองร้อย สามร้อย อะไรเงี้ย แต่ดูดิ ให้มาแบบ <laughs> เต็มถาดอันนี้ทุกคนดูไข่เน้นๆนะเนี่ย ไข่นะเนี่ย ไข่นะเนี่ยเนี่ยดูดู อื้อหือ รสชาติแซ่บแซ่บ มาก เนี่ย ปกติเห็นแต่ในรีวิวเขาบอกว่าอร่อยทุกคนเลยมาชิมเอง บอกว่า อร่อยจริง ต้องมากินที่ร้านด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีบ่อปูของเขาเอง แล้วก็อาหารทะเลทุกอย่างสดมาก
ไฮไลท์ของเราปูมันนะคะปูนึ่ง ตัวนี้แค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับถูกด้วย
เยอะไหม
เป็นไงแม่ชิมสดไหม
ก็สดดีก็ดิ้นดึบๆไปนึ่งอ่ะ
<laughs> ดิบดิบดิบแล้วก็เข้าเข้า หม้อนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ดิ้นดึบๆไปนึ่งเลย ประเด็นคือ นี่เนื้อแน่นมาก จิ้มซีฟู้ด
บอกเลยมาร้านนี้เจอแต่ของสดอร่อยแน่
อืม อืมหวานหวาน
จุดจุดจุด ว้าว
พันหกร้อยแปดสิบบาททุกคน
โอ้โหถูกมาก
เดี๋ยวนะเรานับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอย่างค่ะทุกคนและแต่ละอย่างเนี่ยคือจานบัลเลอร์บัลล่าคือเราแบบว่าอิ่มแบบมีความสุขมาก พันหกร้อยแปดสิบบาท
นี่จะเจอซุ้มเข้านะครับ จะมีไม้ใช่ไหมเนี่ยไม้ อบตแหลมฟ้าผ่าวัดขุนสมุทร
วัด ขุน สมุทร
ว่า
ธราวาสธราวาสธราวาส
ไปครับนี่คือเริ่มต้นทางเข้านะครับ
อ้าวแล้วก็ขับไป นี่คือถนนเดิมที่เขามีอยู่แล้วนะครับเดิม ตึ้ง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 เพลงประกอบนะตึ้ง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 
ว้าวโอ้โหดู
ว้า วนกอะไรเนี่ย
นกยางขาวปะ
ขาวโพลนเต็มเลย
ขาวโพลนเลย อืมจึงจึงจึงว้าวดู ว้าว
ลมโก่งดีดี อ้าวมันอันนี้ไป
บอกบอกบอกไหม
หลังบ่ายสามครึ่งเราก็จะรวยละ
ก็ยังไม่ทำเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีส่วนปูขาย
นี่ หมดเป็นคอนกรีตแล้วตอนตรงนี้ยังเป็นถนนดำอยู่
จนคุก
ดินคลุกเขาเรียกอะไรนะดิน
ข้างนอก มีลูกลัง
ดินลูกรังอยู่
เราขับรถเสมอน้ำเลยนะเห็นไหม น้ำซ้ายมือนี่อยู่ <laughs> สูงกว่าถนนอีกดู
เราขับรถ ต่ำกว่าน้ำสิไม่ใช่เสมอน้ำ
ดู ใช่ดูข้างซ้ายมือเรานี่น้ำสูงกว่าแล้วเนี่ยนะ สูงกว่าถนนเนี่ยครับ นี่แหละจุดตรงนี้แหละครับที่เขาสร้างเพิ่มขึ้นมา พอลงสะพานไปก็เจอตันตะแนนถึงถนนใหม่แล้วว้าวว้าวว้าวนี่
เจออะไร ว้า ว เราตื่นเต้นไปปะเนี่ย
นี่ถนนใหม่ที่เขาทำขึ้นมาครับ เป็นไงจ๊ะเย็นสบายไหม
ร้อนค่ะ โลกแห่งความ อบอุ่น
เราก็เข้าสู่ประตูซุ้มวัดแล้วว้าว ก่อนในวัดจะมีร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อครัวคุณตั้มซีฟู้ดนะครับผม ตอนนี้แกกำลังปรับปรุงร้านย้ายอยู่ข้างนอกนะครับไม่แถวแถวบริเวณลานจอดรถนะครับ ซึ่งเขาบอกเป็นร้านซีฟู้ดอาหารทะเลที่ราคาไม่แพงมาก รสชาติอร่อยนะครับไว้คราวหน้าเราจะมานะครับมารีวิว มาทานกัน นี่ นี่บริจาคนี่ นี่ครับน้ำแล้วแต่จิตศรัทธาร่วมบุญครับไปมานะครับ มีตู้น้ำดื่มครับ แล้วแต่บริจาคนะครับผม น้ำเปล่าพ่อน้ำเปล่าด้วย
สเปซที่เรากินที่บ้านเลย
ใช่น้ำเปล่าพ่อคนหนึ่งเพลงน้ำอะไรลูก มีวาตามิวน้ำแดง
แต่ยังไม่หิวเดี๋ยวเอามาให้กิน
นี่พระอุโบสถหลังเดิมนะครับที่โดนน้ำกัดเซาะจนตอนนี้ไล่ ลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม ก็ยังคงบูรณะรักษาไว้นะครับนี่ครับทางเข้า ว้าว ก้มหัวนิดหน่อยครับ
ขอนอนในนี้ก่อนนะคะพ่อ อ๋อมันเขาเนี่ยมีบุญมีลูกนิมิตไอ้นี่ทำบุญลูกนิมิตหรอทำไม มีฝังลูกนิมิตรอบโบสถ์เลย อ๋อ คือ
ส่วนจุดที่ผมยืนตรงนี้นี่พระอุโบสถใหม่ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระอุโบสถด้านบนนะครับชั้นสองข้างบนนะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ ข้างบนก็คือนั่งชมบรรยากาศครับ รับลมทะเล มองไกลๆเป็นแนวเสาไฟนะครับเสาไฟเหมือนริมตลิ่งทะเลนะครับ แล้วตรงโซนนี้ครับด้านหน้านี่ก็เป็นหมู่บ้าน หลังๆมาโดนคลื่นกัดเซาะกัดเซาะกัดเซาะมานี่ก็ ชาวบ้านก็เลยย้ายอพยพออกไปนะครับ ก็เหลือแต่วัดที่เผชิญอยู่กับ น้ำทะเลนะครับผม นี่องค์พระปางห้ามสมุทรนะครับ พระที่ห้ามเรื่อง ธรรมชาติไปธรรมชาตินะครับ พื้นที่เดิมที ขุนสมุทรจีนนะครับจะมีประมาณ เจ็ดสิบห้าไร่ครับผม ที่เจ็ดสิบห้าไร่ แล้วตอนนี้ถูกกัดเซาะไปได้เหลือเฉพาะบริเวณวัดนะครับครับ บ้านชาวบ้านนิดหน่อยก็เหลือประมาณห้าไร่ แนวสิบสามกิโลเมตรริมทะเลนะครับเมื่อก่อนทำแนวนะครับสิบสามกิโลเมตรยาวไปเลยนะครับผมทอดยาวเลย เจ็ดสิบห้าไร่ตอนนี้เหลือประมาณห้าไร่ครับ โดนกัดเซาะมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เหลือแต่วัดที่อยู่ นี่เป็นพระอุโบสถหลังเดิมนะครับ ส่วนนี้อุโบสถหลังใหม่นะครับครับ นี่ไง อะไรนะ
ของแท้ที่ทำขึ้นมาพ่อ
ของแท้ดิ
อุ้ยดูดิ
ซากปลาวานบูราเห็นไหม ซากวานบูราครับ
นี่ ใครอยากจับมาจับได้
ซียูคาเฟ่
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
คาราเมล
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
มัคคิอา โต้
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just celebrate, think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ